สำหรับแฟนบาร์เซโลนาตอนนี้ขวัญลามาเซียมี ไลน์ แอดแล้วนะครับ เพียงแค่พิมพ์ แอท เค ดับเบิลยู เอ เอ็น เอฟ ซี บี แอท ขวัญ เอฟ ซี บี สมาชิกกว่า หนึ่งหมื่น คนเข้ามาพูดคุยกันแบบสดๆ เรียลไทม์ผ่านในช่องแชทอย่าลืมแอดมานะครับ ส่วนใครที่เป็นคอบอลแฟนพันธุ์แท้ ชอบการฟันธงสกอร์ การวิเคราะห์ฟุตบอลคู่เด็ดคู่ดังทั่วโลก ผมก็มีกลุ่ม Exclusive เอาไว้รองรับตรงส่วนนี้ด้วย อย่าลืมแอดเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ
สวัสดีครับทุกคนใน Channel ขวัญลามาเซียเกาะติดบาร์เซโลนาครับมาเจอกันในวันพุธที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ติดตามข่าวสารกันนะครับ แล้วก็ค่ำคืนนี้ครับ วันชี้ชะตานะยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครับบาร์เซโลนาก็จะเจอกับบาเยิร์นมิวนิกนะนอกเหนือจากนั้นเนี่ยเราก็ต้องไปลุ้นผลการแข่งขันอีกคู่หนึ่งด้วย ระหว่างอินเตอร์มิลานกับวิกตอเรียพิลเซนนะครับว่าเราเนี่ยจะยังคงยืดชะตากรรมของตัวเองกับโอกาสในการผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์หรือเปล่าวันนี้เดี๋ยวเราพูดคุยกันมาดูความพร้อมปรีวิวในเกมที่จะเจอกับบาเยิร์นด้วยนะครับแล้วก็เรื่องของเอ่อความเคลื่อนไหวต่างๆครับวันนี้ก็เก็บมาฝากนะบทสัมภาษณ์ของชาบีเอร์นันเดสนะครับกับการปลุกความหวังของลูกทีมตัวเองแล้วก็ถ้าเกิดต้องลงไปเล่นในยูโรป้าจริงๆเนี่ยในมุมมองของชาบีนะเขาคาดหวังอย่างไรบ้างข่าวเมื่อวานนี้นะมีเชื่อมโยงกับรูเบนเนเวสนะครับเดี๋ยวมาวิเคราะห์กันหน่อยว่าสื่อบอกว่าโอ้โหมีการพูดคุยกันไปเนี่ยคืบหน้ามากๆแล้วก็มีสิทธิ์ที่จะปิดดีลได้ด้วยนะครับก็เป็นกองกลางจากทางวูฟแฮมตันนั่นเองนะครับแล้วก็เรื่องของลิโอเนลเมสซี่ใครยังคงติดตามผลงานอยู่เมื่อคืนนี้โอ้โหระเบิดฟอร์มเทพเลยนะครับก็ช่วยทีมเนี่ยเก็บชัยชนะแล้วก็การันตีการผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ได้นะครับก็เก็บมาฝากกันหมดเลยก็ยังไงฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุนก่อนครับ Suzuki จัดหนักส่งท้ายปีกับแคมเปญพิเศษ Suzuki Super Flash Deal ดีลสุดคุ้มมอบให้คุณถึง สาม ต่อ ต่อที่ หนึ่ง ออกรถวันนี้ผ่อนอีกทีปีหน้า ต่อที่ สอง รับดอกเบี้ยสุดพิเศษ และต่อที่ สาม รับบัตรเติมน้ำมันมูลค่าสูงสุด หนึ่งหมื่น บาท ตั้งแต่วันนี้จนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือว่าติดต่อได้ที่โชว์รูม Suzuki ทั่วประเทศนะครับ เอส เค ซิก น้ำมันเครื่องรถยนต์และรถจักรยานยนต์เกรดพรีเมียมอันดับหนึ่งของเกาหลีใต้ ยี่สิบสี่ ปีซ้อน ใช้น้ำมันพื้นฐานที่ดีที่สุดในการผลิตด้วยเทคโนโลยีและมาตรฐานระดับโลก พร้อมปกป้องรถของคุณทุกรูปแบบการใช้งาน และเป็นผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการของสโมสรบาร์เซโลนาด้วย ยังไงก็ฝากเข้าไปกดไลค์ให้กับแฟนเพจของ เอส เค ซิก Thailand ด้วยนะครับใครที่ปวดหลังปวดเอวปวดเข่ามียาแก้ปวดเมื่อยตากระเบเน็บสั่งซื้อได้ที่แฟนเพจห้างขายยาจอมทองหรือว่าร้านขายยาชั้นนำทั่วประเทศด้วยครับ เมื่อคืนนี้เปแอสเชครับก็โอ้โหเปิดบ้านยำใหญ่มัคคาบี้ไฮฟาเจ็ดประตูต่อสองนะครับซึ่งลิโอเนลเมสซี่เนี่ยก็ทำไปสองประตูกับสองแอสซิสต์ครับพร้อมกับคว้ารางวัล Man of the Match ในเกมนี้ไปครองได้นะก็โอ้โหเมื่อใครใครที่ดูสองลูกที่เมสซี่ยิงได้เมื่อคืนนะเฉียบขาดมากๆนะครับนี่แหละคือจุดที่ทำไมเราถึงต้องมานั่งพูดกันว่า บาร์ซ่านะ ทำไมถึงยังอยากได้เมสซี่กลับมาร่วมทีมในวัยสามสิบสี่ปีนะเพราะว่าโอ้โหคุณดูระดับของเขาที่เล่นกับเปเชสิครับ ยังคงยอดเยี่ยมเหมือนเดิมนะโอเคแหละว่าเรื่องของร่างกายมันอาจจะไม่ได้ดีเหมือนกับเก่าแล้วแต่ว่าเรื่องเซนส์บอลการความเฉียบขาดในการจบสกอร์เนี่ยยังคงเหมือนเดิมเลยนะโอ้โหยิงแบบเบียดเสาลูกหนึ่งแล้วก็ยิงเหมือนกับเอ่อ เสาไกลอีกลูกหนึ่งนะครับแล้วก็ลูกจ่ายลูกแอสซิสต์ต่างๆเนี่ยโอ้สุดยอดนะครับก็ตอนนี้ครับลิโอเนลเมสซี่เป็นผู้เล่นคนแรกของยุโรปครับในห้าลีกใหญ่ที่ทำ double double ทั้งประตูแล้วก็แอสซิสต์ได้ในฤดูกาลนี้นะครับยิงไปแล้วสิบเอ็ดลูกกับแอสซิสต์สิบสองครั้งนี่เป็นคนแรกเลยของยุโรปนะแล้วก็มีสถิติครับการทำลายตำนานอย่างเปเล่ครับการมีส่วนร่วมกับประตูทั้งยิงทั้งจ่ายรวมกันมากที่สุดตลอดกาลครับคือของเดิมเนี่ยเปเล่ทำเอาไว้ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบหก ลูกนะตอนนี้เมสซี่ครับทำลายไปแล้ว หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ลูกครับโอ้โห สุดยอด นะยอดเยี่ยมสุดๆแล้วก็ เอ่อเป็นดาวซันโวของนักเตะที่ทำประตูมากที่สุดในรอบแบ่งกลุ่มยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครับตอนนี้เมสซี่ก็ซัดไปแล้วแปดสิบลูกนะครับอันดับสองเนี่ยคือคริสเตียโนโรนัลโดที่เจ็ดสิบสามลูกแล้วก็อันดับสามครับเลวานดอฟสกี้หกสิบเอ็ดลูกอันดับสี่เป็นคาริมเบนเซม่าห้าสิบหกลูกโห นี่คือนักเตะระดับปรากฏการณ์อย่างแท้จริงนะก็รอลุ้นกันว่าบาร์ซ่าจะมีหวังหรือเปล่ากับการที่จะดึงตัวเมสซี่กลับมาคือฤดูกาลนี้เนี่ยนะอ่ะอย่างน้อยบาร์ซ่าถ้าเกิดต้องตกไปเล่นในยูโรป้าจริงๆเนี่ยนะก็เชื่อว่าหลายๆคนน่าจะติดตามผลงานแล้วก็ให้กำลังใจเมสซี่นะครับได้ถึงฝั่งฝันนะปีที่แล้วก็ผิดหวังไปในเวที ยู ซี แอล นะครับก็อยากจะได้เห็นเมสซี่เนี่ยชูถ้วยบิ๊กเอียอีกสักครั้งหนึ่งนะก็เดี๋ยวรอติดตามดูนะครับก็ ทีมที่หล่นลงไปกับเราแล้วแน่ๆนะ ก็คือยูเวนตุสนะครับเมื่อคืนนี้แพ้เบนฟิก้าสามประตูต่อสี่โอ้โหโดนเบนฟิก้ายิงยับเลยนะยูเว่ก็ ลงไปเล่นในยูโรป้าครั้งแรกนะครับนับตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม นะนี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องใหม่สำหรับยูเว่เช่นเดียวกันครั้งแรกในรอบ เก้า ปี นะครับอย่างที่ผมบอกว่าทุกทีมเนี่ยมันต่างมีประสบการณ์เล่นยูโรปาลีกทั้งนั้นครับไม่ว่าคุณจะเป็นทีมเล็กหรือทีมใหญ่ก็ตามนะอ่ะส่วนบาร์ซ่าค่ำคืนนี้ คืออย่าว่าแต่ไป พึ่งจมูกคนอื่นหายใจเลยนะครับเราเนี่ยยังไม่รู้เลยว่าจะชนะบาเยิร์นมิวนิกได้หรือเปล่าคือบาร์ซ่าต้องลุ้นสองเด้งเลยนะอย่างที่เราคุยกันมาตลอดนะครับด้วยสถานการณ์ในเวลานี้เนี่ยอินเตอร์มิลานเขามีเจ็ดแต้มส่วนเราเนี่ยมีสี่แต้มอย่างแรกเลยคือเราต้องลุ้นให้อินเตอร์ไม่ชนะวิกตอเรียพิลเซนก่อนนะซึ่งคู่นี้จะเตะห้าทุ่มสี่สิบห้านาทีนั่นหมายความว่าก่อนจะถึงเกมบาร์ซ่ากับบาเยิร์นเนี่ยเราจะรู้ผลแล้วนะครับว่าเรายังมีความหวังหรือเปล่าถ้าสมมติอินเตอร์ชนะ วิกตอเรียพิลเซนได้ไม่ว่าจะด้วยสกอร์เท่าไหร่ก็ตามเกมกับบาร์ซ่าบาเยิร์นเนี่ยจะไม่มีผลทันทีต่อให้เราชนะบาเยิร์นได้ยังไงท้ายที่สุดเราก็จะแพ้ head to head อินเตอร์อยู่ดีนะครับก็ลุ้นสองต่อนะลุ้นให้อินเตอร์ไม่ชนะพิลเซนแล้วบาร์ซ่าก็ต้องชนะบาเยิร์นให้ได้ด้วยนะครับถ้าเกิดว่ามันออกผลลัพธ์มาเป็นแบบนั้นจริงๆเนี่ยมันยังมีสิทธิ์ไปลุ้นในนัดสุดท้ายถ้าเกิดเราชนะพิลเซนแล้วอินเตอร์แพ้บาเยิร์นเนี่ยบาร์ซ่ามีโอกาสผ่านเข้าสู่รอบต่อไปแต่ว่ามันยากมากจริงๆเพราะว่าอินเตอร์เนี่ยอย่างแรกเลยเขาเล่นในบ้านตัวเองด้วยแล้วก็พิลเซนเนี่ยยังเก็บแต้มไม่ได้เลยนะครับแพ้มาทั้งสี่นัดเลกแรกที่เจอกับอินเตอร์เนี่ยเล่นในบ้านตัวเองแท้ๆก็แพ้มาศูนย์ต่อสองนะครับดังนั้นโอกาสที่อินเตอร์จะพลาดเนี่ยมันมีน้อยจริงๆแต่ก็นั่นแหละฟุตบอลครับทุกอย่างมันมีความหวังเสมอไม่ว่าจะมากจะน้อยเท่าไหร่ก็ตามแต่ตัวผมเนี่ยนะพูดตรงๆนะไม่ได้ออกตัวคือผมไม่ได้หวังแล้วนะครับผมมอง step up ไปที่ยูโรป้าแล้วว่าเออเราจะต้องทำยังไงคู่ต่อสู้เราหล่นลงไปเนี่ยเราจะต้องเจอใครบ้างถ้าเกิดเราคาดหวังว่าอยากจะล้างมือจากปีที่แล้วนะอยากจะ แก้ตัวใหม่หล่นลงมาเราก็ต้องมองไปถึงการลุ้นแชมป์ใช่ไหมครับนะทีเนี้ย ผมว่าการตกไปยูโรป้ามันก็เป็นการพิสูจน์อีกอย่างหนึ่งว่า บาร์ซ่ายังไม่ได้กลับเข้าสู่ระดับที่ควรจะเป็นนะคือต่อให้เราเข้าไปรอบน็อกเอาท์เนี่ยสุดท้ายยังไงมันก็แพ้อยู่ดีถ้าเกิดว่าเราไปเจอทีมใหญ่ๆอย่างเอ่อแมนซิตี้ไปเจอเปแอสเช อย่างเงี้ยหรือแม้กระทั่งนาโปลีปีนี้เนี่ยที่มาดีมากๆเราก็ไม่รู้ว่าเราจะชนะได้หรือเปล่านะเจอลิเวอร์พูลอย่างเงี้ยนะครับโอกาสโดนมันก็มีสูงดังนั้นเนี่ยเราก็ ลงไปอยู่ในที่ที่มันน่าจะทำได้ดีกว่าอย่างยูโรป้านะแต่ก็ไม่ง่ายนะครับคู่แข่งก็เยอะนะอย่างอาร์เซนอลอย่างแมนยู เนี่ยอย่างเนี่ยยูเว่ที่หล่นลงไปนี่ก็ถือว่าเป็นกระดูกชิ้นใหญ่เลยนะครับหรืออาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมแบบเนี้ยนะมันก็ยังมีคู่แข่งที่อันตรายอีกหลายทีมนะครับอ่ะไม่ว่ายังไงค่ำคืนนี้ผลลัพธ์จะออกมาแบบไหนเราก็ต้องเดินหน้ากันต่อเราก็ต้องสู้กันต่อคือสิ่งที่ผมอยากให้เกิดขึ้นมากที่สุดอ่ะผมไม่อยากให้บรรยากาศมันแย่นะแฟนๆที่เชียร์บาร์ซ่าในช่องเนี่ยคือแฟนทีมอื่นอ่ะผมไม่สนใจเลยนะว่าใครจะเข้ามาคอมเมนต์ยังไงใครจะเข้ามาแซะเข้ามาแขวะยังไงเพราะว่าผมก็มีวิธีการรับมือของผมอยู่แล้วนะไม่ว่าจะการบล็อกการแบนการอะไรต่างๆเนี่ยมันทำได้แต่สิ่งที่ผมไม่อยากให้เกิดขึ้นมากที่สุดคือแฟนบาร์ซ่าด้วยกันเองเนี่ยไม่ว่าเอ่อคุณจะ ผิดหวังขนาดไหนผมไม่อยากให้มาแบบนั่งด่านั่งต่อว่าฟุตบอลมันก็เป็นแบบนี้ครับมันมีขึ้นมีลงนะเราก็ต้อง เราก็ต้องล้มแล้วเราก็ต้องลุกให้ได้เราก็ต้องเดินหน้าต่อผมอยากให้บรรยากาศในการเชียร์ เชียร์ฟุตบอลการดูบอลมันดีอ่ะนะแล้วผมพยายามสร้างแบบนั้นมาโดยตลอดใครที่ตามผมมาตั้งแต่วันแรกเนี่ยคุณก็จะรู้ดี นะครับอ่ะโอเค ก็ โทมัสมุลเลอร์ตอนแรกเนี่ยมีข่าวว่าเหมือนจะมาไม่ได้ด้วยนะเหมือนจะเจ็บครับแต่ว่าสุดท้ายก็ฟิตทันนะก็ถ่ายคลิปลงใน ไอ จี บอกว่าเลวานเรามาหาแล้วตอนนี้ ดูแล้วหน้าหมั่นไส้เหลือเกินนะ <laughs> ครับแต่ก็ว่าอะไรไม่ได้นะมุลเลอร์เป็นคนหนึ่งที่ ถามว่าผมเกลียดไม่ลงอ่ะคือเจอบาร์ซ่าทีไรแม่งยิงตลอดนะแล้วเล่นดีตลอดเป็นคนแบบมี passion นะครับแต่ก็นั่นแหละคือความเป็นมุลเลอร์ นะครับก็เดี๋ยวมาเจอกับเพื่อนเก่าอย่างเลวาน นะ บทสัมภาษณ์ครับมาดูของชาบีกันหน่อยชาบีเนี่ยก็อย่างแรกเลยนะเรื่องของความคาดหวังชาบีบอกว่าเรามีความหวังแต่แค่เล็กน้อยนะเราเห็นว่ามันซับซ้อนเพราะว่าตอนนี้เราไม่ได้พึ่งพาตัวเองแล้วผมคาดหวัง อย่างแน่นอนว่าเราเนี่ยจะต้องเจอกับบาเยิร์นในเวอร์ชั่นที่ดุเดือดมากๆบาเยิร์นเป็นทีมที่มีสภาพร่างกายที่ฟิตสมบูรณ์พวกเขาทำได้ดีมากแล้วก็เราเนี่ยถือว่าบาเยิร์นเป็นหนึ่งในทีมที่ดีที่สุดในโลกนะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเราต้องแสดงให้เห็นว่าเราอยู่ในระดับระดับที่ดีที่สามารถต่อกรกับทีมแบบนี้ได้ ด้วยการเล่นของเราแล้วก็ต้องมองไปถึงเรื่องของการคว้าชัยชนะ ตอนนี้เราไม่ได้พึ่งพาตัวเองแล้ว มันคือความผิดพลาดของเราเอง เราอยู่ในสถานการณ์นี้เพราะความผิดพลาดของตัวเอง เราต้องวิจารณ์ตัวเอง ส่วนเรื่องของปาฏิหาริย์ณเวลานี้เนี่ยเราต้องการมากกว่าปาฏิหาริย์ด้วยซ้ำไป เรามีความหวังอยู่ลึกๆนะ แม้ว่า จะอยู่ใน ความไม่สบายใจ แต่ว่าวงการฟุตบอลเนี่ยบางครั้ง ทุกอย่างมันก็สามารถเกิดขึ้นได้ เราต้องลงเล่นแบบไม่กดดันตัวเองมากเกินไป หลังแพ้ในศึกเอลคลาซิโกทุกอย่างเหมือนกับจะเป็นหายนะ แต่เราฟื้นตัวในเกมลีกสองนัดที่ผ่านมา เราต้องเดินหน้าต่อไปแล้วก็แสดงให้เห็นว่าเราสามารถต่อกรและแข่งขันกับคู่แข่งอย่างบาเยิร์นได้แชมเปี้ยนส์ลีกปีนี้เนี่ยโหดร้ายกับเรามากๆเราจะดูเกมอินเตอร์มิลานเจอวิกตอเรียพิลเซนด้วยกัน ผมอนุญาตให้นักเตะเนี่ยใช้เวลาอยู่กับครอบครัวตลอดทั้งวันนะ เช่นเดียวกับทีมงานทุกคนด้วย เราจะนัดเจอกันที่คัมป์นูก่อนเกมกับบาเยิร์นเนี่ยสองชั่วโมงเพื่อมานั่งดูเกมอินเตอร์กับพิลเซนเนี่ยผ่านทางโทรทัศน์ในห้องแต่งตัวด้วยกัน เราจะต้องเปลี่ยน dynamic นี้ให้ได้ ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องดีสำหรับผู้เล่นนะ พวกเขาเนี่ยมีเวลาอยู่กับครอบครัวมากขึ้น มีเวลาผ่อนคลาย ปรับเปลี่ยนความคิดของตัวเอง อันนั้นคือการตัดสินใจของผม แต่ถ้าเถิดท้ายที่สุดแล้ว เราต้องหล่นลงไปเล่นในยูโรปาลีกเนี่ย เราก็จะแข่งขันอย่างสิงโตเลยนะ เพื่อคว้าแชมป์รายการนี้มาให้ได้ นะครับ ก็ต้องลุยกันต่อ ต้องเดินหน้าต่อ นะ ก็เดี๋ยวมาดูเกมพร้อมกันนะ ถ้าเกิดอินเตอร์ชนะ พิลเซนเนี่ยทุกอย่างก็จบทันที นะครับ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่ชาบีพูดถึงครับ ก็คือพูดถึงเลวานดอฟสกี้ แน่นอนครับว่าเลวานเนี่ยจะต้องเป็นหนึ่งในคนที่รู้สึกผิดหวังเป็นเรื่องปกติ เพราะว่าเขาอยู่กับบาเยิร์นเนี่ยเขาได้การันตีการผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์เนี่ยทุกปีอยู่แล้วนะครับ ด้วยฟอร์มอันยอดเยี่ยมนะ แต่ว่าพอมาอยู่กับบาร์ซ่า ปีนี้มาเจอกับบาร์ซ่าในช่วงที่กำลังสร้างก่อร่างสร้างทีมอีกเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะลงไปเล่นในยูโรปาลีก คือเลวานเคยเล่นยูโรปาลีกมาแล้ว ตอนสมัยอยู่กับโบรุเซียดอร์ทมุนด์นะครับ ดังนั้นนี่ไม่ใช่เรื่องใหม่ นะ แต่ก็อาจจะโดนล้อได้นะว่าเอ้ยเลือกที่จะย้ายออกจากบาเยิร์นมาอยู่บาร์ซ่า สุดท้ายต้องลงไปเล่นยูโรปา มันก็เป็นเรื่องปกติที่เอ่อมันก็ต้องยอมรับนะครับ ชาบีบอกว่า เกมนี้เนี่ยจะเป็นการแก้แค้นเช่นเดียวกับเลวานดอฟสกี้ด้วย เขาไม่สามารถยิงบาเยิร์นได้ในเกมนัดก่อนที่พบกัน นะ แต่ว่าวันเนี้ย จะต้องเป็นอีกหนึ่งบทพิสูจน์ของเลวานนอกเหนือจากคนอื่นๆภายในทีมด้วยนะสามคำที่ผมสามารถอธิบายความเป็นเลวานดอฟสกี้ได้ หนึ่ง ผู้ชนะ สอง คุณภาพ และก็ สาม เป็นจอมถล่มประตูนะครับ ก็พูดชื่นชมเลวานดอฟสกี้ นะเดี๋ยวรอลุ้นกันว่าคืนนี้จะยิงได้หรือเปล่า เพราะว่าในเกมนัดแรกนี่โอ้โหโอกาสมีจะจะประมาณ สองสาม ครั้งนะ แต่ก็พลาดไป นะครับอ่ะส่วนเอริกกาเซียนะเมื่อวานนี้ให้สัมภาษณ์ ร่วมกับชาบีนะครับก็ โดยส่วนใหญ่เนี่ยคนที่ขึ้น press con ใน ยู ซี แอล มักจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริง ดังนั้นเกมนี้เนี่ยก็มีโอกาสสูงที่เราจะได้เห็นคู่เซนเตอร์เป็นกาเซียกับชูสกุนเดนะครับกาเซียก็ พูดถึงเรื่องของ การ qualify นะเข้ารอบน็อกเอาท์กาเซียบอกว่ามันซับซ้อนเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับเรา เราจะเริ่มการแข่งขันโดยรู้ผลคู่ของอินเตอร์แล้ว แล้วมันก็จะเป็นความหวังสุดท้ายของเรา ในเกมกับมาดริดเนี่ยนะผมยอมรับว่าผมทำผิดพลาด ในเกมกับอินเตอร์ผมก็ควรจะทำได้ดีกว่านี้คำวิจารณ์ต่างๆที่ผมได้รับมา หลายๆหลายๆครั้งเนี่ยมันก็มีความสร้างสรรค์นะแต่คุณอย่าลืมว่าผมยังเด็กผมยังสามารถปรับปรุงฟอร์มการเล่นแล้วก็ระดับของตัวเองได้ผมไม่ใส่ใจกับการดูถูกหรือว่าการดูหมิ่นหรอกกองหลังทุกคนที่บาร์ซ่ามีความแตกต่างกันเราต่างก็เสริมซึ่งกันและกันแต่ละคนเนี่ยเป็นเซนเตอร์แบ็กชั้นนำของโลกนะ ทุกคนเนี่ยต่างก็อยากจะแสดงผลงานของตัวเองออกมาให้ดีที่สุดดังนั้นเรามีจุดมุ่งหมายคือปรับปรุงวิธีการเล่นของตัวเองเราอยากให้ทีมเนี่ยมีแนวรับที่แข็งแกร่งขึ้น ผมก็ได้เรียนรู้จากพี่ๆน้องๆหลายคนภายในทีมแล้วก็ปรับปรุงพัฒนาตัวเองอยู่เสมอนะครับกาเซียเขาก็เป็นหนึ่งในคนที่โดน วิพากษ์วิจารณ์อยู่ตลอดนะแต่ผมก็รู้สึกว่าปีนี้เขาทำได้ดีกว่าปีที่แล้วนะระดับหนึ่งเลยแต่ว่าก็อาจจะยังไม่ได้ดีที่สุดนะครับแต่ก็นั่นแหละอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีมันยังมันยังไปต่อได้ นะครับมาดูการจัด line up กันหน่อยนะวันนี้บาเยิร์นเนี่ยเขาก็ถือว่าขาดผู้เล่นคนสำคัญหลายคนครับอย่างนอยเออร์อ่ะไม่มีเกมนี้นะเลรอยซาเน่ที่ยิงเราในนัดก่อนก็ ไม่พร้อมนะครับบาดเจ็บลูก้าแอคนองเดสกองหลังก็บาดเจ็บด้วย นะถือว่าขุมกำลังบาเยิร์นนี่มีการเปลี่ยนแปลงพอสมควรนะครับก็ ฝั่งบาร์ซ่าเอายึดจาก WhoScored ก่อนแล้วกันนะครับก็ผู้รักษาประตูเป็นมาร์คอันเดแทสเตเกนคู่เซนเตอร์เป็นกาเซียกับกุนเด้นะครับแบ็คขวาอาจจะต้องเลือกใช้เป็นเอ็กตอร์เบียรินเพราะว่าเซจิโรเบโตไม่อยู่นะฝั่งซ้ายเป็นมาร์กอสอลอนโซ มิดฟิลด์ครับ อาจจะได้เห็นเซตเดิมบูสเกตเดยองแล้วก็กาบีนะส่วนแนวรุกเนี่ย WhoScored คาดเดาว่าบาร์ซ่าจะใช้แผนเดียวกับนัดที่แล้วที่ชนะแอตเลติกบิลเบาได้ก็คือการเอาเปดี้เนี่ยไปเล่นเป็นปีกซ้ายตัวหลอกนะครับกองหน้าเป็นเลวานดอฟสกี้แล้วก็ปีกขวาเป็นอุสมานเดมเบเล่ส่วนฝั่งของบาเยิร์นมิวนิกครับผู้รักษาประตูเป็นสเวนอูไลส์นะแบ็คขวาปาวาแบ็คซ้ายอัลฟองโซเดวิสเซนเตอร์ครับใช้เป็นอุปาเมกาโนกับมาสไตเดอริกคู่มิดฟิลด์ครับคิมมิชกับโกเลสกานะปีกขวาคิงส์ลีย์โกมันปีกซ้ายแซดนาบรีแล้วก็มิดฟิลด์ตัวรุกเนี่ยนะเป็นจามาลโมเซล่าหรือโทมัสมุลเลอร์นะแล้วก็ศูนย์หน้าครับเป็นซาดิโอมาเน่นี่ขนาดเป็นชุดที่ มีปัญหานะแต่ผมว่าก็ยังน่ากลัวอยู่นะครับ WhoScored เนี่ยให้บาเยิร์นชนะบาร์ซ่าเลยสามประตูต่อหนึ่งคือผมว่าเราเนี่ยมัวแต่ไปแบบ ใส่ใจว่าเออเราต้องลุ้นให้อินเตอร์ไม่ชนะพิลเซนแต่แท้จริงแล้วเนี่ยจุดมุ่งหมายที่เราต้องทำให้ได้ก่อนคือการเอาชนะบาเยิร์นนะคือต่อให้อินเตอร์สะดุดกับวิกตอเรียพิลเซนจริงๆเนี่ยบาร์ซ่าจะชนะบาเยิร์นได้ไหมอันนี้ยังไม่รู้เลยและไม่ใช่เรื่องง่ายด้วยนะเราเห็นมาแล้วนะครับว่าระดับของบาเยิร์นเนี่ยเขาทำได้ดีขนาดไหนไม่คาดหวังไม่ผิดหวังนะผมขอผลเสมอ อย่างมากสุดเนี่ยเกมเนี้ยขอเสมออ่ะอย่างน้อยให้มันมีกำลังใจในการลงไปลุยในศึกยูโรป้าหน่อยนะครับไม่แพ้แบบหลุดลุ่ยแค่นั้นก็เพียงพอแล้ว นะคือเราต้องรู้จุดยืนของตัวเองต้องรู้สถานะของตัวเองนะครับเราก็จะไม่แบบโอ้อวดเราก็จะไม่แบบ แบบ ขิงมากเกินไปอ่ะพูดง่ายๆนะก็เดี๋ยวรอดูนะครับตีสองแต่ว่าต้องลุ้นคู่อินเตอร์ก่อนนะ ส่วนคริสเซนเซนครับที่หลายคนสอบถามนะเมื่อวานชาบีบอกว่ายังไม่ฟิตสำหรับเกมนี้แต่ว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยจะกลับมาได้นะครับก็ขอเวลาในการพักฟื้นอีกสักพักหนึ่งก่อน นะเมมฟิสเดอร์ปายกลับมาซ้อมแล้วแต่ว่ายังไม่มีชื่อในเกมนี้นะครับก็ซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้ตามปกติก็จะกลับมาเป็นหนึ่งในตัวเลือกนะที่สำคัญเลยนะครับเพราะว่าบางนัดเนี่ยเลวานจะได้พักสักทีหนึ่งถ้าเกิดเราเสร็จสิ้นภารกิจใน ยู ซี แอล ไปแล้ว นะครับอ่ะอันนี้ก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับ ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแล้วก็ความพร้อมของทีมในค่ำคืนนี้นะก็สู้ๆส่งกำลังใจให้กับทีมนะให้กับนักเตะให้กับโค้ชนะไม่ว่าผลลัพธ์จะออกมาเป็นยังไงขอแค่ให้แบบ ทำเต็มที่ขอให้ฟุตบอลมันออกมาสนุกแค่นั้นก็เพียงพอแล้วนะครับส่วนเรื่องของรูเบนเนเวสครับมิดฟิลด์จากวูฟแฮมตันนะครับเมื่อวานมีการรายงานจาก ดี อาร์ ดี โอ Sport นะบอกว่า very advanced นะคือมีความคืบหน้ามากๆแต่ Sport บอกว่าค่าตัวที่บาร์ซ่าจะจ่าย ห้าสิบ ล้านยูโรซึ่งผมมองว่าโอ้โห แพงไปนะกับนักเตะที่แบบกำลังจะเหลือสัญญาปีสุดท้ายอ่ะ ห้าสิบ ล้านยูโรแพงไปว่ะผมก็เลยยังไม่ขอเชื่อสปอร์ตละกันแล้วมันมาสื่อเดียวอ่ะสื่ออื่นเขายังไม่รายงานเลยนะครับดังนั้นข่าวนี้เดี๋ยวรอ นะสื่ออื่นๆออกมา confirm ก่อนดีกว่าผมยังไม่เชื่อเพราะผมรู้สึกว่าค่าตัวมันแพงเกินไป นะมันควรจะสักแบบ ยี่สิบสามสิบ ล้านอันเนี้ยเข้าใจได้แต่ห้าสิบล้านมัน มันเวอร์คือถ้าเอาจริงๆเนี่ยผมจะแบบ ไม่สนับสนุนนะ มันแพงเกินครับสปอร์ตบอกห้าสิบล้านยูโร นะแพงเกินไปจริงๆนะครับสัญญามันเหลือน้อยแล้วแล้วเขาก็ไม่ได้มีความคิดจะต่อสัญญาฉบับใหม่ด้วยอ่ะ นะรอจนถึงซัมเมอร์สัญญามันเหลือปีเดียวอ่ะนะครับไม่เห็นด้วยนะอ่ะก็เดี๋ยวรอสื่อที่มีความน่าเชื่อถือกว่านี้ก่อน นะครับอ่ะโอเคนะสู้ๆแฟนๆนะครับก็ไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่นะสัญญาว่าจะอยู่เคียงข้างกันนะครับอ่ะเจอกันใหม่ครับค่ำคืนนี้เดี๋ยวมีไลฟ์หลังเกมด้วยเดี๋ยวว่ากันนะครับวันนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe แล้วก็อย่าลืมนะ TikTok โลกของขวัญนะครับเข้ามา search กันได้นะก็ผมทำคอนเทนต์ต่างๆนี่เน้นพวกสีสันอะไรแบบเนี้ยนะครับก็ฝากด้วยแล้วก็ทัวร์ดูฟุตบอลนะใครที่อยากจะไปดูบอลที่สเปนนะครับโอกาสมาถึงแล้วนะ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทก็ ราคาอาจจะดูแพงนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครเคยไปยุโรปเนี่ยจะรู้ว่ามัน rate ประมาณนี้แล้วยิ่งคุณไปกับทัวร์ด้วยนี่คือคุณไม่ได้ไปดูบอลอย่างเดียวนะคุณไปเที่ยวสี่เมืองใหญ่อะคือไปแล้วแบบจุใจแน่นอนนะครับไปสถานที่ท่องเที่ยวไปกินร้านอาหารเวียเวเนโตร้านมิชลินที่แบบพวกบรรดาผู้บริหารนักเตะบาร์ซ่ามันชอบไปประชุมกันที่ร้านนั้นเนี่ยเราจะไปดูว่ามีอะไรดีกันนะครับก็เดินทาง สิบห้าถึงยี่สิบสอง มีนาคมปีหน้านะไปดูเอลกลาซิโก้ที่คัมป์นูนะครับก็ติดต่อมาที่ inbox ของผมได้ใครอยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะหรือว่า ไลน์ แอด เรียลแฟน เจ็ดแปดเก้า ได้เลยนะครับนี่นะตามหน้าจอที่ที่ขึ้นบนหน้าจอได้นะอ่ะโอเควันนี้ลาไปก่อนนะครับเจอกันสวัสดีครับ